โอ้ลื่นเปล่าโอ้สุดยอด โอ้แรงแรงแรง อุ้ยสุดยอดสุดยอด โอ้ สวัสดีครับพบกับหลงฟาดเรียบ channel เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ผ่านขับรถผ่านมานะครับเห็นรถเกี่ยวอยู่ข้างทาง เออยังเห็นยังมีให้เห็นอยู่นะครับตูด ตูดสั้นๆนะครับป้อมๆเนี่ยยังมียังมีอยู่นะครับ ตะมุตะมิน่ารักดีนะครับ เออน่าจะต่อเองนะเดี๋ยวรอรอเขาเกี่ยวเสร็จก่อนจะรอถามเขาดูว่า เครื่องเท่าไหร่นะครับปั๊มก็เล็กนิดเดียวเองปั๊มจะเดิน <laughs> เออ ตะมุตะมิน่ารักดีนะครับ ก็ย่องน้ำเหมือนเดิมครับยังย่องน้ำมาน้ำเยอะเหมือนเดิม อุ้มใหญ่นะครับ อุ้มใหญ่อุ้มน่าจะสองตันกว่านี่แหละครับแต่ว่า ช่วงตูดสั้นนะครับ เออเหมือนจะวิ่งดีด้วยนะครับ เออพอดีไม่ได้มันน้ำเยอะนะ อาจจะวิ่งโชว์ไม่ได้นะครับ เครื่องก็ไม่น่าจะโตนะ ร้อยเก้าสิบห้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจน่าจะร้อยเก้าสิบห้านะ ปั๊มดูเล็กอ่ะไม่เบอร์ยี่สิบเอ็ดก็ เบอร์ยี่สิบครับ ตูดสั้นนะครับตูดสั้นเหมือนเอ่อไทยเสง ไทยเสงยนต์เมื่อสมัยก่อนนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าไทยเสงเนี่ยยังผลิตอยู่ป่ะครับ ใครใครใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยด้วยนะครับ ว่าไม่ค่อยเห็นนะครับไทยเสงตัวนี้ น้อยเนาะ หรืออาจจะมีอยู่แต่ว่าผมผมไม่เคยเจอนะครับ ตัวสั้นเหมือนไทยเสงเลยครับถ้าใครจำได้นะ เนี่ยครับ ตรงล่างเล็กครับ หาไม่ค่อยเจอแล้วนะครับรถแบบนี้ครับเล็กๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอรอรอเขาเกี่ยวเสร็จก่อนเดี๋ยว แม่ อยากรู้เลยครับ ต้องถามไม่ได้เลย น่าจะวิ่งดีนะผมว่าถ้าไม่มีน้ำเลยจู๊ดแน่นอนเลยสภาพนี้ เพราะว่าเห็นเขาดันช่วงสุดหัวงานเห็นดัน ดันพวดออกเลยครับน่าจะวิ่งเร็วอยู่ เล็กใหญ่ไม่สำคัญนะครับเกี่ยวไล่เท่ากันนะครับอ่าคุณห้าร้อยผมก็ห้าร้อยนะครับ เหมือนกัน นี่นะครับ เอาเหมือนคลิปที่แล้วผมที่ผมไปถ่ายน้ำท่วม น้ำเยอะก็แบบนี้ไปเท่ากันครับ ใหญ่กว่านี้ก็ไปได้แค่นี้นะครับ ไปได้เท่ากันเหมือนกัน เอาละครับ เดี๋ยวผมจะพามา มาดูใกล้ๆนะลงทุนลงมาเลยฮะกลางนาเลยน้ำเยอะก็ลง ผมก็อยากรู้มากเลย ข้าวสั้นก็เกี่ยวลำบากหน่อยครับ ข้าวเข้าเป็นลูก ไม่ว่ารุ่นไหนก็แบบนี้แหละครับ ข้าวเข้ามาออที่หน้าแล้วก็พวดเข้าทีเดียวเลย ไกลเลยครับ นี่ครับ เสียงเครื่องก็เนียนนะครับ ไม่มีถีบไม่มีอะไรเลยเนียนหูเหมือนกัน เดี๋ยวแล้วครับใส่งานแล้ว เกี่ยวได้เนี่ยครับ ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับว่าน้ำเยอะเนาะ เกี่ยวน้ำเยอะๆอย่างนี้ต้องคอยาวนะครับรถเกี่ยวก็ จะได้ดีหน่อย เอาละครับใส่งานแล้วเสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว ดูว่าเสร็จแล้วก็จะวิ่งโชว์หรือเปล่า อยากให้วิ่งโชว์สักรอบนะครับอยากให้ดันพวดสักรอบหนึ่ง จะวิ่งหรือเปล่า เดี๋ยวจะดันโชว์หรือเปล่า ดันหรือเปล่า ไม่ดันนะครับ เอาละครับเร่งขึ้นนะขึ้นเนินแล้วครับขึ้นไหวหรือเปล่า โอ้ลื่นเปล่าโอ้สุดยอด โอ้แรงแรงแรง อุ้ยสุดยอดสุดยอด โอ้ จำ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  โอ้ สุดยอดเลยสุดยอดเลย ไปเดี๋ยวไปถามกัน ไปขอรายละเอียดกัน ผมว่าเชื่อว่าทุกคนอยากรู้แน่นอน โอ้จะเป็นเครื่องนิสสัน เอ็ม ดี อยู่มั้งผมว่าฝาเหลี่ยมเลยก็เครื่องโตนะครับมาดูใกล้ๆอ่ะ เครื่องใหญ่นะครับ เครื่องใหญ่เครื่องใหญ่ เดี๋ยวรอเขาลงมาก่อนนะครับแป๊บนึง เออ ช่วงล่างใหญ่นะใหญ่ใหญ่ นั่นไง ขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับลง YouTube หน่อยเครื่องเท่าไหร่พี่
โอ้ยแน่
เป็นอีซูหก เอช เอช ใช่ไหม โอ้ เครื่องอีซูหก เอช เอช นะครับเครื่องใหญ่มองไกลๆเหมือนเล็กเลย พี่ช่วงล่างอะไรอ่ะ
สิบสอง
สิบสิบสองนอกอ่ะ น่าจะ
สองเกษตรหรืออะไรก็ไม่รู้
อ๋อช่วงล่างสิบสองนะครับไม่รู้ว่านอกหรือใน เออช่วงล่างใหญ่นะ ช่วงล่างใหญ่ปั๊ม
สามยี่สิบสอง
ปั๊มยี่สิบสองไดกินคู่นะครับ ยี่สิบสองไดกินคู่เออ มันก็ใหญ่นะช่วงล่างนี่ กี่ข้อครับเนี่ย
สี่สิบเจ็ด
เอ้า
เฮ้ยสิบเอ็ดลูกอ่ะสี่สิบเจ็ดหรือสี่
สี่สี่สิบแปดหรือใส่สี่สิบแปดหรือเปล่า
สี่สิบเจ็ดบ้าง
อ๋อ
ไอ้ตอนเริ่มสิบเอ็ดลูกอ่ะ
อ๋อไม่สี่สิบเจ็ดก็สี่สิบแปดเนาะเฟืองน่าจะสาม
ไม่นับลืมเหมือนกัน
เฟืองสามยี่สิบเก้าหรือสามสิบเนี่ย
ยี่สิบเก้าอ่ะ
โอ้ใหญ่นะช่วงล่างใหญ่นะล้อนำน่าจะยี่สิบถึงป่ะ
สิบแปด
อ๋อล้อนำสิบแปดนะครับ
เราเลย
โอ้นั้นล้อนำสิบแปดไม่เล็กนะ
เอ็งอ่ะ
สิบแปดไม่เล็กหรอก เออฮะกระบอกยกหน้า อันเดียว
อืม
โตโต นี่ปั๊มอะไรกันเนี่ย power หน้าเหรอหรืออะไร
ไอ้ power ปั่นหน้า
อ๋อ power
ปั่นหน้าปั่นคอ
อืม
มอเตอร์ปั่นหน้าปั่นคอ
เล็กแต่ตัวนะแต่ว่าอย่างอื่นใหญ่หมดเลยนะ
อืม
เหมือนต่อเองครับ
รถ ลุงก็ซื้อมาจากไหนไม่รู้
อ๋อ
ซื้อมาจากทาง ทางสุพรรณหรือไหนก็ไม่รู้
รถที่ไหนครับเนี่ยมาจากที่ไหน
ไม่รู้ลุงก็ซื้อต่อเข้ามาอีกที
ไม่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 ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับพักอยู่
รถอยู่แปดริ้ว
อ๋อมาจากแปดริ้วเหรอ
มาจากแปดริ้วพักอยู่เนี่ยต้นตาลเนี่ย
อ๋อ รถมาจากแปดริ้ว
ผมเพิ่งมาขับเหมือนกันไม่ค่อยรู้หรอก
อ๋อครับ เออทรงมันเหมือนเอ่อไทยเสงอ่ะ
พรกินรีอะเนี่ยหน้ามันใช่นี่
ตุ หน้าเหรอแต่ตูดเหมือนไทยเสงไง
แต่คนขับคนขับก่อนเขาบอกพรกินรี เนี่ย
อ๋อพร
พรกินรีตัวแรกๆก็มั้ง
อ๋อ
พรกินรีกายช่างอ่ะ
อ๋อเป็นทรงเหมือนพรกินรีนะครับ
แต่ ดัดแปลง ไปเยอะแล้ว
เออใช่ใช่
มาทีแรกมันก็เป็นอุ้มอย่างเงี้ยมันน้องว่าน้ำเขาข้างห้องน้ำเขาทำใหม่หมดไปแล้วไปหมดแล้ว
อืม
ดัดแปลงไปเยอะแล้ว
ผมว่าตูดมันเหมือนไทยเสงสมัยก่อนอ่ะ
มันเหมือนพรกินรีวิชาอะไรพวกนี้
อ๋อครับ กระเพาะแทงกลางนะครับ ก็กระจายฟางก็ใช้อ่าอะไรวะ ที่ปั่นบ่อกุ้งมั้งนี่เนาะ เออตอนแรกผมมองไกลๆนึกว่าเครื่องร้อยเก้าห้าอะไรเนี่ยโอ้เป็น หก เอ เอช
สามร้อยสิบ
เป็นสองร้อยสิบหก เอ เอช เทอร์โบของอะไรอ่ะ สีโกศักหรือว่า
ไม่รู้ผมดูไม่เป็นหรอก
เทอร์โบอะไรไม่รู้ มองเห็นโอ้สีโกศัก
ดูอะไรไอเอชไออะไรนั่นหรือเปล่าไม่รู้
อืม โอ้ยจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ
อืม
ไม่ใช่เล็กแก่ตัวนะครับ
พวกวิชาอย่างนี้แหละ
เออ
เล็กพริกขี้หนู
ใช่มองมองไกลเนี่ยนิดเดียวเอง
อืมวิชาพรกิรีอะไรเงี้ย
ตูดมันสั้นนะเนาะ
อืม
อุ้มนี่ก็สองตันมั้งวะสองตันกว่ามั้ง
อุ้มสองตันฮะสองตันห้าได้แล้ว
สองตันครึ่งเนาะ
อืม
มองไกลๆเหมือนเล็กนะครับแต่ไม่เล็กนะ
อืม
ปั๊มเบอร์ยี่สิบสอง ไปเกี่ยวไหนต่อครับเนี่ย
ยังไม่รู้เลยไปหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
<laughs>
เขายังไม่บอก
โอ้น้ำเยอะเมื่อกี้ไปถ่ายนู่นมาน้ำเยอะน้ำแค่เอว
ที่ไหน
ทางพนมเลยทางกระจับทางนู้น
อ๋อ
ไปจะกลับบ้านแล้วเห็นเกี่ยวข้างทางเอาจอดถ่ายหน่อย <laughs> ฮะ
บ้านอยู่ไหน
อ๋ออยู่นู่นครับสามสี่ประจิน ตรงล่างน่าจะสี่สิบแปดข้อนะผมว่านะ แต่คนขับเขาเพิ่งมาขับมั้งเขายังไม่รู้นะผมว่าน่าจะประมาณนั้นนะไม่สี่เจ็ดก็สี่แปดอย่างเงี้ย มีครบนะครับทั้ง power หน้าทั้ง โอ้ ครบหมด
มีเครื่องปล่อยข้าวเออพี่
เอาเลยครับเอาเลยครับ
วางนะ
เอาเลยเลย ปล่อยข้าวแล้วครับเพาะซ้าย โอ้เสียงดุเหมือนกันครับอยู่ใกล้ๆเสียงดุเหมือนกัน สายพานสามเส้นครับปั่นกระเพาะขึ้นข้าวไม่ใช่โซ่นะครับสายพานเลย ท่อนเดียว ปากนี่น่าจะไม่ถึงสองเมตรมั้ง ปากไม่กว้างนะครับ ปากไม่กว้างเท่าไหร่ เออ option ครบนะครับ option ครบเลยเห็นแบบนี้ อย่าไปหาดันนะครับ <laughs> เอ่ออย่าดันกันนะครับ เล็กเพชรกินหนูนะครับ โอ้น้ำมันเยิ้มแล้ว น้ำมันไหล ก็เสร็จแล้วนะครับไม่รู้จะไปไหนต่อ
ขึ้นไปผมอ่ะ เอ้ย คือคือคืออยู่หมดอ่ะ
ว่ามันดังแค่ นะ
ทำไม โอ้
ว่าไม่ดังแค่
มันไม่มีตัวบังคับเนี่ยเนาะ
เฮ้ยมันหลุดหายไปนี่หว่า
เอามันหักไปเนี่ย
นะครับ
เออบังคับมันก็โซ่มันเด้งขึ้น ขบ
ว่าไม่ดังแค่
แม่งหักไปนี่ หลุดไปออฟแล้ว มันเกี่ยวเดี๋ยวต้องไปขายนี่ออก
ได้กี่ไร่แล้วครับมาเนี่ยมากี่วันแล้วเนี่ย
มาเป็นเดือนเนาะครึ่งเดือนแล้ว
มาทุกปีป่ะครับ
มาคราวนี้ครั้งนี้ครั้ง ครั้งที่สอง
อืม
คราวที่สองผมนะแต่ลุงมาทุกปี
อ๋อ ได้หลายร้อยไร่ไหม
น่าแล้ว ได้กี่ร้อยห้าหกร้อยไร่มั้ง
อืม นาปีได้ขึ้นไหมขึ้นที่ไหนไหม
นาปีไปสุรินทร์นู่น
โอ้ยังไปทุ่งกุลาอยู่นะ
ไปทุ่งลา ทุ่งลา
ช่วงล่างใหญ่ก็ลุยน้ำได้อยู่
อืม
ใหญ่ก็ เล็กแต่ตัวนะเล็กแต่ข้างบนนะข้างบนก็ไม่เล็กนะอุ้มก็ใหญ่นะ ตูดมันสั้นเฉยๆมันดูเลย ดูรถมันเล็กไง
รถแถวไว้เกาะเป็นอย่างนี้อ่ะ
เบาะกระจับเลย
เป็นอย่างนี้แทบทั้งนั้น
เบาะสปอร์ตนะครับ
อืม
เบาะสปอร์ตเนี่ย <laughs> ก็รอเทรลเลอร์
ฉันว่าลุงไหนแปดริ้ว
อ๋อโอ้ยเดินไปก็ได้ไหมต้นตาลแค่นี้เอง
แปดริ้วไหน ฮะ
เดินไปก็ได้มั้งแค่นี้
เละอันนี้
เหลือเลยเนาะถนนเขา
เลนล่วงใครขับรถผ่านมา
ใช่ใช่
เหยียบลื่นตายห่าตัว
ก็ ประมาณนี้นะครับเก็บมาให้ดูกัน เก็บ ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นนะครับทางนี้น้อย ครับ เดี๋ยวใครเข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับหลงฟาดเรียบ channel นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรเด็ดๆก็ติดตามกันนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ